สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักครึ่งเดือนแรกของคุณนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า กันยาค่ะ ใครนะคะที่มีลัคนาค่ะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ สถิตในราศีดังกล่าวดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะ ช่องนี้เป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีสิงห์ที่ดูในโหราศาสตร์ไทยเนาะ มาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ นะคะ เอ่อ ในเรื่องของธาตุ ธาตุที่สามที่จับได้นะคะ เป็นธาตุไฟ เพราะฉะนั้นคลิปที่เราจะได้ดูรอบนี้ก็เลยจะเป็นเมษสิงห์ธนูนั่นเองนะคะ ต้นคลิปจะเป็นความรักแล้วก็ปลายคลิปก็จะเป็นการงานการเงินไว้ให้นะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน ได้ไพ่สิบถ้วย ว้าว สิบถ้วยเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะ เป็นไพ่ที่มีความสุขสมบูรณ์ด้วยตัวเอง หรือคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันสมบูรณ์แล้วอะไรเงี้ย บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ มีแล้วแฮปปี้ดีแล้ว สุขกับการอยู่ด้วยตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ย หรือบางบางคนเป็นคนโสดอะ แต่เป็นคนโสดที่ไม่ได้ต้องการใครนะคะ ภาวนาไม่ค่อยอยากจะให้เป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็น third party สักเท่าไหร่นะคะ หรือการไปยุ่งกับคนที่ไม่ได้เป็นของเราคนเดียวนะคะ คู่กรณีเป็นธาตุน้ำก็ได้นะคะ ขอไพ่ให้ชาวราศีสิงห์หน่อยนะคะ เรื่องราวในอดีตเป็นยังไงคะอืม หน้าไพ่ ความสัมพันธ์นะ คู่กรณีคุณอาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้ด้วยนะคะ มันมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเลือกได้นะคะ เลือกได้ว่าจะให้เราหรือเลือกได้ว่าจะให้อีกคนนะคะ หลักๆคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ คุณได้รับสิ่งที่มันไม่แฟร์กับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ ในขณะที่เขาเลือกที่จะให้เรา เขาก็เหมือนที่จะให้อีกคนด้วยตลอดนะคะ หลังๆเนี่ยตัวคุณเองเริ่มมีความรู้สึกว่าในเมื่อคุณรู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่ชัดเจน อยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่แฟร์ อยู่แล้วมันไม่ work นะคะ มันเลยเป็นไพ่ของคนที่เหมือนหันกลับมารักตัวเอง หันกลับมามองตัวเอง แล้วก็พยายามในจุดที่ตัวเองอยู่ให้ดีที่สุดมากกว่านะ บางท่านมีเรื่องของการ support กันด้วยในเรื่องของความสัมพันธ์หรือแม้แต่การเงินนะคะ หน้าไพ่เขาล่ะ หน้าไพ่เขาอีกแล้ว สถานการณ์ปัจจุบันคืออะไรคะ สถานการณ์ปัจจุบัน สถานการณ์ปัจจุบันชาวราศีสิงห์ไพ่บอกว่าคุณโสดนะ คุณโสด แล้วคุณอาจจะค่อนข้างหลีกลี้สังคม คุณไม่ค่อยอยากจะจอยหรือไปปาร์ตี้อะไรกับใครที่ไหนอะ หน้าไพ่มันเป็นลักษณะของคนที่ถ้าสมมติมีคู่อะมันคือไม่ค่อยใฝ่เรื่องคู่สักเท่าไหร่ ต่างคนต่างมีพื้นที่มีสเปซเป็นของตัวเอง แล้วถ้าเป็นคนโสดนี่ก็ยิ่งแบบมีความรู้สึกว่าฉันสามารถดูแลตัวเองได้ แล้วอยู่ให้ตัวเองได้ด้วยดี จนกว่าจะได้เจอคนที่ใช่นะคะ ช่วงนี้คุณไม่ค่อยอยากคุยกับใครสักเท่าไหร่ การงานการเงินค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เลือกที่จะอยู่กับตัวเองไม่สนใจเรื่องคนอื่นสนใจแต่เรื่องตัวเองนะคะ ไหนมาดูซิ คุณรู้สึกยังไงกับเขาอะ คู่กรณีของคุณถึงแม้คุณไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ถ้าใครยังมีพลังงานของคนเก่าวนเวียนอยู่บ้าง ช่วยโชว์ขึ้นมาหน่อยนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา ชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ อืม เธอทำให้ฉันเสียใจสินะ <chuckles> หน้าไพ่เนี้ย มันอยู่บนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน บางท่านทำงานที่เดียวกัน บางท่านเรียนด้วยกัน หรือบางท่านอยู่กับความสัมพันธ์ที่ เออ ให้อีกคนเป็นคน take action ตลอดเวลาก็ได้นะ อืม ไหนดูซิ ขอไพ่เขาแล้วเขารู้สึกไงกับคุณก่อน เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ชาวราศีสิงห์ คู่กรณีเป็นมังกรก็ได้นะ นะคะ โอเค มาค่ะ จากหน้าไพ่แล้วอ่านในกรณีที่ถ้าคุณคือผู้ที่ถูกกระทำก่อนละกัน ชัดเจนว่าเขาคือคนที่ต่อหน้าคนอื่นน่ะ นะ ถ้าคุณ ถ้าคุณไปเล่าให้เขาฟังว่าเขาทำอะไรกับคุณไว้ไม่มีใครเชื่อหรอก เพราะเขาเป็นคนที่ต่อหน้าคนอื่นค่อนข้างที่จะ ดูดี ดูดีในที่นี้หมายถึงดูเป็นคนดีนั่นเองนะคะ ดูเป็นคนดี ดูเป็นคนอบอ้อมอารี ดูเป็นคนมีน้ำใจ ดูเป็นคนที่ น่าจะไม่อ่ะ ไม่จริง ไม่ ไม่ ไม่น่าจะทำแบบนั้น ไม่น่านะ ไม่น่านะ อะไรเงี้ย แต่คุณคือคนที่เจอด้านนั้นมาละ คุณเฟลมาแล้ว คุณรู้สึกผิดหวังมาแล้ว คุณเอาไปเล่าให้ใครฟังไม่ได้ด้วย เพื่อที่จะไปปรับทุกข์หรืออะไรใครไม่ได้นะคะ คุณเลือกที่จะให้ความยุติธรรมกับตัวเอง เพราะคุณอยู่ตรงนั้นมาเป็นระยะเวลานานแล้ว คุณเหนื่อย คุณท้อ คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้อีฉันมั่นใจแน่นอนมันไม่ได้มีแค่เราเพียงคนเดียว แล้วเราไม่สามารถอยู่บนความไม่ชัดเจนอย่างนี้ได้ ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่ เอาง่ายๆว่าชาวธาตุไฟอ่ะ เป็นคนที่ถ้าเป็นไปได้คือขอชัดๆ ขอชัดๆ จะได้จบๆ จะได้ง่ายๆ แล้วก็จะได้ผ่านๆกันไป เมื่อคนนี้ไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ สิ่งที่คุณถือไว้ได้คือสถานะของคนที่เป็นเพื่อน ให้ดีสุดละ ถ้ามากกว่านี้ให้ยอมเป็น third party ฉันไม่เป็นนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามทำดีกับคุณสักแค่ไหน แต่พี่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณเสียใจไว้อะ มันคงส่งผลเยอะพอสมควร หน้าไพ่คุณถ้าในฐานะที่คุณเป็นผู้กระทำชาวราศีสิงห์ เอาจริงๆ คุณมีความรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้อยากจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจหรืออะไรหรอกนะ แต่มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะคะ โดยทางเทคนิคคุณอยู่ตรงนั้นแล้วคุณไม่สบายใจอะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ไม่อยากอยู่กับคนที่ไม่สบายใจ อยากอยู่กับคนที่สบายใจมากกว่า ไม่อยากอยู่คนที่อยู่ด้วยแล้วมันไม่สนุก อยู่ด้วยแล้วมันไม่ enjoy อยู่ด้วยแล้วมันมีความรู้สึกว่าทำใจไม่ได้ ให้ได้มากกว่าเพื่อนไม่ได้ ให้ได้มากกว่าคนที่ทำงานด้วยกันไม่ได้ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ต่อให้เขาถึงจะทำดีกับคุณสักแค่ไหน คุณก็ให้เขาได้แค่เพื่อน sorry จริงๆนะคะ แล้วหน้าไพ่ของเขา ถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำ ถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำเนี่ย มันคือลักษณะที่เขามีความรู้สึกว่าคุณ คุณไม่แคร์เขาเลยอะ คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง โดยที่คุณมีความรู้สึกว่า คุณก็ทำให้เขาเจ็บได้ด้วยนะ แล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณทำอะไรผิดอะ คุณทำให้เขารู้สึกได้เลยว่าแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ จริงดิ เดาไม่ออก บางคนบล็อกไปแล้วด้วยกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ดั้งเดิมเดิมทีอะ ด้วยความที่ มันอาจจะเคยมีการพยายามกันมาหนักๆในความสัมพันธ์นี้ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะ สิ่งที่เขาทำให้กับคุณอะ มันทำให้ มันทำให้เจ็บมากนะคะ มันทำให้เจ็บมาก มันทำให้เสียใจมาก จนมันเป็นหน้าไพ่ของคนที่ เขามีความรู้สึกว่าคุณทำให้เขารู้จักอีกมุมหนึ่งของเขาไปเลย รู้จัก dark side ไปเลย นะคะ รู้จัก dark side ของคุณนะไปเลย ไม่น่าเชื่อว่าคุณคนนั้นที่เคยเป็นคนใจดีนะคะ เคยเป็นคนใจดี คน เคยเป็นคนที่สามารถที่จะมอบความอบอุ่นให้เขาได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอะ เป็นคนมีเสน่ห์กลายเป็นพลิกอีกด้านหนึ่งมา แล้วมันน่ากลัวบางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่บล็อกไปแล้วด้วยซ้ำ แล้วถ้าเขาอะ ถ้าเขาคือผู้ที่กระทำ เขาคือผู้ที่กระทำ เขารู้สึกว่ามันก็ไม่แปลกนะ ตัวเขาเองอะยังไม่พร้อมที่จะมีใคร หรือตัวเขาเองมีความรู้สึกว่าการอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณน่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันทำให้เขารู้สึกว่ามันมีเรื่องตึงเครียดแปลกๆ มันมีบรรยากาศแปลกๆอยู่ในความสัมพันธ์นี้ มันไม่สบายตัวเวลาอยู่กับคุณ เป็นความสัมพันธ์แบบนั้น เหมือนลึกลับซับซ้อน แล้วก็ไม่สามารถที่จะ วางคุณไว้ในสถานะที่ ที่มันเป็นความสัมพันธ์แบบ ตัวจริงได้ ส่วนหนึ่งคือเขารู้ว่าคุณพยายามมากเกินไป เขารู้ว่าคุณพยายามมากเกินไป เมื่อพยายามมากก็เท่ากับเจ็บมาก นั่นเอง แล้วเขาก็ คือคนคนนี้ที่เขาทำให้คุณเจ็บ ปัจจุบันเขายังอยู่สบายดี ยังไม่ได้แคร์ ยังไม่ได้อะไรนะคะ มันเป็นลักษณะแบบนั้น แล้วบางท่านก็ถึงบอกว่าบนความพยายามนี้ บางท่านถ้าเขาคือผู้ที่กระทำให้คุณเสียใจ มันมีการบล็อก หรือมันมีการเลิกคุยกันไป ห่างกันไป ด้วยสถานะที่ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไป ไปต่อไม่ได้ เพราะว่ามันเปิดเผยไม่ได้ด้วยนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่จริงๆโสดกับโสด แต่พออยู่ด้วยกันแล้วมันให้พลังงานเป็นพิษต่อกันเยอะเกินไป การจะไปต่อมันก็เลยไปได้ยาก นั่นเองนะคะ อันไหนดูซิแล้วแนวโน้มเป็นยังไงอะคะ คุณและเขาอะ ราศีสิงห์ คิงดาบนะคะ แปดไม้เท้า หกดาบ แล้วมีไพ่สามถ้วย ถ้ามันไม่ได้มีการบล็อกหรือมีการสื่อสารกันไปในทุกช่องทางนะ คนที่เคยทำร้ายจิตใจกันไว้จะมีการติดต่อสื่อสารกันมาแบบไม่คาดคิด นะคะ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในช่วง สิบห้า วันนี้ก็ได้ อาจจะเป็นหลังจากนี้ก็ได้ แต่หน้าไพ่มันเป็นไพ่ของคนที่ตั้งใจแล้วแหละว่าจะคุย รู้สึกว่าต้องทำอะไรให้มันถูกต้องสักอย่าง ถ้ามันมีประเด็นในเรื่องความเข้าใจผิดกัน ถ้าในเรื่องของคนที่โสดกับโสดจะได้กลับมาคุยและปรับความเข้าใจ อันนี้ไม่ต้องถามเพิ่มเลยนะ อันนี้หน้าไพ่ขึ้นให้ละ แต่ว่าถ้าในเกณฑ์ของคนที่เป็น third party อันนี้ก็ให้รู้ไว้เลยนะ เตรียมตัวไว้เลยว่ามันจะมีเกณฑ์ของการที่ต้องชิ่งจากกันไป เพราะว่าเขาจะต้องเลือกคนของเขานั่นเองนะคะ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน หนึ่งไม้เท้า หกเหรียญ Emperor แล้วก็ Hangman จากหน้าไพ่แล้วเนี่ย มันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ของคนที่มันยังติดค้างกันอยู่อะ อยากให้มีการชดใช้ในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าอยากได้การเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มันถึงจะสามารถแก้ไขปัญหาที่มันคั่งค้างแล้วเป็นประเด็นกันไปได้ ด้วยนะ ถ้าคุณ เขาเรียกว่าไง ถ้า เขาคือผู้ถูกกระทำ แล้วถ้าเป็นคุณเนี่ย มันคือในลักษณะที่เขาต้องการคือ อยากให้คุณยกโทษให้เขานะ เพราะในช่วงระยะเวลานั้นน่ะ มันอาจจะเป็นช่วงที่ตัวเขายังคิดอะไรไม่ได้ แต่พอมาเขาโตโตขึ้นละ โตโตขึ้น เขาเริ่มรู้แล้วว่า เออ เมื่อได้ให้สิ่งใดไป มันมีเกณฑ์ว่ามันจะต้องได้รับสิ่งนั้นตอบกลับมา แล้วเขาอาจจะกำลังได้รับอยู่ เขาก็เลยอยากจะขอโทษคุณ ก็แบบนั้นก็เป็นได้นะคะ อยากให้คุณยกโทษให้ เออ เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหมคะ เจส คู่กรณีนะ เป็นชาวราศีพิจิกได้ หรือว่าแบบทำงานต่างประเทศ ทำงานในแบบ สถานพยาบาลเกี่ยวกับความตายหรืออะไรก็ได้นะคะ อืม หน้าไพ่นะ ถ้าเขามีคู่ชีวิตแล้ว เขาคุยกับคู่ชีวิตแหละ แต่ถ้าไม่ได้มีเนี่ย มันคือ ความสัมพันธ์ที่ ตัวเขาเองก็เพิ่งจบมากับคนที่ทำให้เขาเสียใจ ถ้าเขาคือ คนที่โดนใครสักคนที่เป็นควีนถือดาบอะตัดออกมาจากชีวิตอะเขายังเจ็บอยู่ตรงนั้นอยู่เลย ไพ่บอกว่ามันก็เป็นความกล้าๆกลัวๆที่ทำให้เขาไม่กล้าคุยกับใครเหมือนกัน เพราะความสัมพันธ์นั้นน่ะ มันดูเหมือนตายแล้วตายเลย นะคะ ตายแล้วตายเลยแล้วจากไปเลย ยังคงเข็ดกับเรื่องราวแบบนั้นอยู่ อาจจะเลิกเจ้าชู้สักพักก็ได้นะ เอ่อ ไอ้เรื่องมีเกณฑ์ได้ คอมมิตเมนต์ หรือว่าการกลับมาเนี่ย ไพ่เปิดไว้ให้แล้วว่ามันได้มีการกลับมาแน่นอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูเลยว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณสำหรับคุณชาวราศีสิงห์ ถ้ามันไม่ถูกต้องขึ้นอยู่กับคุณนะว่าจะเลือกไว้หรือไม่ เพราะว่า คนที่ถูกทำร้ายคือคุณนะ ไพ่แค่ขึ้นให้เป็น guideline เบาๆเท่านั้นเอง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเลยก็ได้นะคะ อ่ะมาดูกัน จากหน้าไพ่แล้วสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เก้าถ้วยขึ้นมาเลย เก้าถ้วยไหนถือถ้วย ห้าดาบ แล้วก็ไพ่ The Magician ไพ่บอกความสัมพันธ์นี้เนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณได้คือ คนเรามีสิทธิ์ที่จะหาความสุขด้วยตัวคุณเอง ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วมันไม่ happy อยู่ไหนแล้วไม่มีความสุขก็ควรจะถอยห่างออกมานะจ๊ะ หรือแม้แต่เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องไปเป็นตัวสำรองให้ใครก็แล้ว แต่คนเราไม่ได้มีหน้าที่ standby เพื่อ observe ความสุขให้ใครนะ อันนั้นคือสิ่งที่คุณต้องรู้นะคะ ไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้น แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ The World ถ้วย อืม ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าคุณอยากให้มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศที่ดีขึ้น ไพ่บอกว่าโอกาสในการเปลี่ยนแปลงเนี้ย มันจะต้องสามารถขับเคลื่อนได้โดยการจบ process หนึ่ง เพื่อที่จะไปเริ่มอีก process ใหม่ ถ้ามันยังคงค้างอยู่ที่ process เดิมอะ มันไปต่อไม่ได้นะ นะคะ มันควรจะมีการจบอย่างใดอย่างหนึ่ง ความรักเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเราจะต้องให้กับคนที่เหมาะสมและเห็นค่ากับสิ่งที่เราจะได้ ไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มาทำไมล่ะ นะคะ เราสามารถพลิก หรือเราสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นไปในทิศทางที่ได้ขอแค่ให้ให้ถูกคนเท่านั้นเองนะจ๊ะ โอเค จบไปแล้วกับคลิปดวงความรักของชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับดวงการงานการเงินของชาวราศีสิงห์นะคะ มาค่ะ สำหรับการงานการเงินเปิดไพ่มาให้แล้วนะคะ โอเค ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ พี่ว่าคุณอาจจะต้องหาเวลาในการ เปลี่ยนกิจกรรมในชีวิตประจำวันคุณบ้าง เพราะว่าหน้าไพ่คุณทำงานหนักมาก มันมีโอกาสที่ คือพี่เข้าใจว่าหลายๆท่านมันเป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก อะไรแบบนี้ หรือว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่มีไฟ หรือว่าอยากจะทำอะไรให้มันไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น แต่ว่ามันก็แลกมากับการที่คุณเหนื่อยนะคะ แล้วในช่วงเวลาที่คุณเหนื่อยมากๆ สิ่งที่คุณจะเป็นประจำคือการชอบ อารมณ์คุณจะดาว แล้วคุณชอบย้อนกลับไปคิดถึงอดีต ที่มันเหนื่อย ที่มันมีปัญหา แล้วมันก็จะเกิดทำให้ตัวคุณเซ็ง แล้วมันก็จะเกิดความผิดหวัง คือมันเป็นไพ่ของคนที่เหมือนมองย้อนไปแล้ว ม- มองไปในปัญหาไปในอดีตที่มันแก้ไขไม่ได้แล้ว แล้วเอากลับมาเครียดอะ คุณเก็ตปะ ซึ่งมันเกิดมาจากการที่ตัวเราทำงานอยู่ อยู่ใน ในลูปเดิมๆ หรือตัวเราใช้พฤติกรรมเหมือนเดิมๆ ที่ไม่ใช่พฤติกรรมที่ทำให้เราสบายใจ มันเหนื่อยมากเกินไปนะคะ พี่มองว่าตัวคุณเองควรจะหาเวเปลี่ยนสถานที่บ้างนะคะ ช่วงเสาร์อาทิตย์หรือช่วงอะไรที่มีเวลาหรือหลังเลิกงานที่มันไม่ได้รีบมากอะไรเงี้ย หาเวลาไปออกกำลังกายหรือหาเวลาไป ไปเดินในที่ที่คุณไม่เคยไป แต่ว่าปลอดภัยนะ ย้ำหาที่ที่ปลอดภัยแล้วเดินนะคะ สูตรเขาเรียกว่าไงอะ ไปเปลี่ยนบรรยากาศ เพื่อเป็นการเปลี่ยนถ่ายพลังงานดั้งเดิม เพราะว่าหน้าไพ่มันเป็นหน้าไพ่ของคนที่อยู่ในที่ที่จำเจ ทนกับงานที่อดทนแล้วมันเบื่อแล้วสุดท้ายมันไม่ไหวแล้วบอกไหว เป็นแบบนั้นนะนะ มีเกณฑ์การใช้เงินเยอะอยู่ตรงนั้นด้วย แล้วก็มีเกณฑ์การได้เงินด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรคุณ แต่เพียงแค่ว่า มันเป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกว่าเงินมันเข้า งานมันเข้าแต่เราเหนื่อยเหนื่อย แต่พี่ว่าดี นะคะ ดีกว่าไม่มีอะไรเข้ามาเลยนะคะ แล้วอันเนี้ยคนโสดเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบ เพราะว่าการงานการเงินจะค่อนข้างดี เพราะว่าไม่ได้มีเวลาไปโฟกัสกับอย่างอื่น งานเข้ามาเงินเข้ามาก็โฟกัสอยู่กับตัวเอง หรือถ้าใครเป็นคนมีคู่จงใช้ชีวิตประหนึ่งคนโสด นั่นแปลว่าอะไร อาจจะไม่ต้องนัดกันออกมากินข้าว เพราะรายจ่ายของของคุณเนี่ยมันเยอะมากพออยู่แล้ว อาจจะโอเค ใช้วิธีโทรคุยกันโทรหากัน ก็คือมันก็ยังเชื่อมเชื่อมสัมพันธ์กันไว้ได้ แต่ว่าโอกาสนัดกันมาปาร์ตี้ หรือไปกินบุฟเฟ่ต์หรือไปซื้อของที่ของที่มันต้องมีอะไรเงี้ย ลดน้อยลงไป เพราะว่าเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเยอะอยู่ คนมีคู่ให้อยู่เหมือนคนโสด นะคะ แล้วการงานการเงินมันจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วชีวิตมันจะดีขึ้นนะคะ ส่วนหนึ่งชาวราศีสิงห์ คุณติดนิสัยกดดันตัวเอง คุณชอบทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าไอ้ปัจจุบันน่ะมันไม่ไม่มันยังไม่ดีพอ มันต้องดีได้มากกว่านี้ ซึ่งจริงๆมันมันดีแล้ว และถ้าไปเทียบกับคนอื่นน่ะ มันดีกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไป คุณต้องลดอัตราการกดดันตัวเองลง เพราะว่าความกดดันตัวเองของคุณมันจะทำให้มันจะกลับมาทำร้ายคุณ มันจะทำให้คุณเสียใจในเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องเสียใจ เฟลในเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องเฟล นะคะ ลดความคาดหวังในตัวเองลงบ้างนะคะ แล้วอะไรๆมันจะ คือมันจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ จริงๆมันอาจจะมีอะไรที่ดีมากขึ้นกว่าก็ได้ เพราะ เพราะว่าพระพุทธเจ้ายังบอกให้เรารู้จักการเดินสายกลางเลย อะไรที่เราทำแน่นเกินไปหรืออะไรที่มันหลวมเกินไปไม่ดีค่ะ มันต้องพอดีพอดีมันถึงจะสามารถดำเนินไปได้ชีวิตคุณก็เหมือนกัน ถ้าช่วงนี้คุณมีความรู้สึกมันไม่พอดี Temperance เข้ามาบอกว่าจงเปลี่ยนถ่ายไปอยู่จังหวะที่พอดี แล้วมันจะได้รับในสิ่งที่มันสมควรจะได้รับนั่นเองนะคะ การเงินค่อนข้างดี การงานหน่อยๆ แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะเราดูกันเรื่องการงานการเงินพี่ห่วงในเรื่องสุขภาพของคุณ งานหนักเกินไปให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ หาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองนะคะ ตามรูปแบบที่คุณสะดวกเลย ก็จบไปแล้วสำหรับดวงความรักการงานการเงินค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่ง พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือนะคะ แอดไลน์มาค่ะ เดี๋ยวพี่ดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ